ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ ศึกมวยไทยวอริเออร์คู่ที่ ห้า ครับ ขอต้อนรับ เสี่ยวเอ้ย สอสุนันทชัย
บลีมันโดดขึ้นเกาะเองอะนะอืม
แต่มันจะเริ่มหายดีเข้า
อืม <laughs>
จันก็ดีขึ้นแล้ว
นักมวยจากทวีปยุโรป Ladies and gentlemen, please welcome Ron Mayer.
เก่งแล้วนะ
อ๋อพ่อถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ ในสายส่งไปให้พี่หนึ่งก็ดู
อะไรนะต้นกล้าตั้งว่าอะไรนะ โชคดี โชคดี
<laughs>
ชื่อโชคดีเหรอ ชื่อโชคดีเหรอ ฮะ ชื่อโชคดีเหรอ โชคดีอะ โชคดี โชคดี ไม่ออกเสียงเลย เอาขี้อีกแล้ว
จีมร้องปีดปีดปีดอยู่อะ
โชคดี โชคดี อืม
<laughs>
เอาเอาเอา
อืม
โชคดี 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 น้องโชคดี ไปเที่ยวหาพี่ก้าไป
<laughs>
จะบิน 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 โชคดี โชคดี สงสัย เดี๋ยว